ก็มีการถ่ายรูปใส่ไว้ในมือถือตลอดเวลาดูการปฏิบัติงานของเจ้าหน้าที่แต่อีกด้านหนึ่งเจ้าหน้าที่เขาก็ถ่ายรูปเก็บไว้เหมือนกันนะ
ใช่แล้วค่ะ เพราะว่าเรื่องของโลกโซเชียลนะ ต่างฝ่ายต่างก็มีมือถือเหมือนกันนะคะ สามารถที่จะถ่ายรูปได้ แล้วถ้าเกิดมีความคืบหน้าอะไรนะคะ เดี๋ยวเราจะย้อนกลับไปดูอีกครั้งนะคะคุณผู้ชม แต่ว่าช่วงนี้เดี๋ยวกลับมาดูเรื่องของการอำนวยความสะดวกให้กับประชาชนที่จะเดินทางเข้าไปกราบถวายบังคมพระบรมศพพระบาทสมเด็จพระปรมินทรมหาภูมิพลอดุลยเดชกันก่อนนะคะ โดยทางด้านขององค์การขนส่งมวลชนกรุงเทพขสมก.ค่ะร่วมกันกับทางกระทรวงคมนาคมได้อำนวยความสะดวกโดยการจัดรถโดยสารรับส่งประชาชนปลายทางท้องสนามหลวงตั้งแต่วันที่ 29 ตุลาคม 2559 นะคะ และทางบริษัทฮีโน่มอเตอร์เซลประเทศไทยจำกัดน้อมสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณอันหาที่สุดไม่ได้ค่ะ
มีความประสงค์นะครับร่วมอำนวยความสะดวกในการเดินทางของประชาชนร่วมกันกับขสมก.นำรถโดยสารชานต่ำฮีโน่แบบดีเซลและไฟฟ้าไฮบริดมาใช้งานในลักษณะ shuttle bus รับส่งประชาชนไปยังท้องสนามหลวงในเส้นทางปัจจุบันของขสมก.เริ่มกันตั้งแต่วันที่ 20 พฤศจิกายน ปี 2559 จนถึง 31 มกราคม ปี 2560 ก็คือปีหน้านะครับ เป็นเวลาทั้งสิ้น 73 วันด้วยกัน มาดูเส้นทางสำหรับรถ shuttle bus รับส่งประชาชนฟรีในครั้งนี้กันนะครับ โดยมีเส้นทางเริ่มโดยรอบเกาะรัตนโกสินทร์ครับ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ท่าช้าง วัดโพ กรมรักษาดินแดน ถนนเจริญกรุง ศาลาว่าการกรุงเทพมหานคร อนุสาวรีย์ประชาธิปไตย แล้วก็โรงแรมรัตนโกสินทร์ร้านสกายไฮ นี่นะครับ เส้นทาง โดยรอบที่รถ shuttle bus รับส่ง มีดังนี้
ก็สามารถไปใช้บริการกันได้เลยค่ะ
พักกันสักครู่ครับช่วงหน้าติดตามเก็บตกต่างประเทศกันนะครับมีภาพที่เผยแพร่ออกมาจากนาซานะครับที่เป็นภาพลักษณะคล้ายว่ามีสิ่งมีชีวิตอยู่แล้วก็ที่วงกลมที่เห็นอยู่นี้ก็คือลักษณะเหมือนช้อนขนาดใหญ่ รายละเอียดติดตามช่วงหน้าครับ